สวัสดีครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ เราได้รับการติดต่อมาจากคุณ God Dragon ครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า God Dragon เป็นใคร ก็ต้องขอแนะนำเลยนะครับว่าคุณ God Dragon คนนี้เขาเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์สายตะลุยครับ ตะลุยที่ว่าก็ไม่ได้ตะลุยธรรมดา เขากับทีมงานมักจะหาสถานที่น่ากลัว ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหน เขาก็จะบุกไปให้ถึงที่หมาย พอไปถึงก็จะเริ่มท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผีสางนางไม้ไปจนถึงสถานที่อันตรายเขาก็ไปมาหมด เขาไปเพื่อพิสูจน์ความจริง การไปแต่ละครั้งมีการวางแผนเป็นอย่างดี ไม่ได้ไปแบบพวกไร้สติ หลายครั้งก็ได้พบความจริงอันน่าเศร้าซ่อนอยู่เบื้องหลัง และก็มีอยู่หลายครั้งที่ทีมงานของคุณ God Dragon จะติดต่อเข้ามากับทางรายการมิติที่ หก เพื่อบอกเล่าประสบการณ์ของพวกเขา และครั้งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งครั้งที่คุณ God Dragon ติดต่อเข้ามาเพื่อเล่าเรื่องราวน่ากลัว คุณ God Dragon ติดต่อเข้ามาว่า
สวัสดีครับพี่นิวัฒน์ถ้ำที่คนเขาเล่ากันเยอะๆที่ว่าเป็นที่มาของตำนานนะครับถ้ายังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องโอทีมงานผมส่งรูปไปให้พี่นิวัฒน์ดูเยอะๆเลยครับพี่
หลังจากการติดต่อจบลง คุณโอหนึ่งในทีมงานของ God Dragon ก็ได้ส่งภาพต่างๆมาให้เราดูครับ ทั้งคุณโอและคุณ God Dragon อยากจะให้ทางมิติที่ หก นำสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอนี้ มาใช้ในการไขปริศนาเรื่องราวเรื่องหนึ่งของประเทศไทย ที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรี ตำนานถ้ำงูยักษ์ที่เคยออกมาไล่กินทหารญี่ปุ่น ใครที่จำเรื่องนี้ไม่ได้ เราไปย้อนความหลังกันนิดหนึ่งนะครับ ตำนานเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรี ที่นั่นยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร มีผู้คนเคยกล่าวกันว่าป่าในจังหวัดนี้มันก็คือป่าอเมซอนที่ตั้งอยู่บนทวีปเอเชีย คุณปรีชาไมตรีรักษ์เขาเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของสถานีรถไฟกาญจนบุรี เขาเติบโตและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ทำหน้าที่สันทนาการบนรถไฟสายไทรโยค คุณปรีชาเล่าว่าเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตอนนั้นประเทศไทยยังอยู่ในภาวะสงครามจากสงครามโลกครั้งที่สองที่เราเลี่ยงไม่ได้ กองทัพจักรวรรดิฝ่ายอักษะได้ยาตราทัพเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อการสร้างฐานทัพที่มั่นในการโจมตีเหล่าทหารพันธมิตร ภูมิประเทศของกาญจนบุรีเป็นป่าดงดิบเหมาะที่จะใช้ในการแอบซุ่มโจมตีทัพศัตรู ทหารจักรวรรดิเริ่มการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ ที่วันนี้เรียกว่าทางรถไฟสายมรณะ และในใจกลางป่าของกาญจนบุรี ที่พวกฝ่ายจักรวรรดิเข้ามาสร้างฐานกำลัง ก็ได้รุกล้ำเข้าไปในเขตที่ลึกที่สุดที่ไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจมาก่อนไม่ว่าจะเป็นถ้ำหรือซอกหิน จะพุ่มไม้หรือยอดไม้หรือใต้ดิน พวกทหารจักรวรรดิได้จับดัดแปลง ทำเป็นปราการไปจนหมดสิ้น ตกดึกก็จัดเวรยามเฝ้าระวัง ออกตระเวนรอบฐานที่มั่นกะละ สิบถึงสิบห้า คน พวกเขาทำแบบนี้กันทุกคืน และในบางคืน พวกเขาก็กลับฐานบัญชาการกันไม่ครบคน ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ทหารญี่ปุ่นกลับไปไม่ครบนั้น มันก็คือการพบกับงูยักษ์ หลังจากนายกองทหารญี่ปุ่น จัดกำลังทหารเพื่อตามหาความจริง พวกเขาก็ได้ไปพบถ้ำแห่งหนึ่ง ที่ดูไปก็น่าสงสัยว่าภายในนั้น อาจจะมีกองกำลังของข้าศึกซ่อนตัวอยู่ นายกองส่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปสำรวจ ผ่านไปพักใหญ่เขาก็ได้ยินเสียงคนร้องดังออกมา สักพักเสียงร้องพวกนั้นก็เงียบไป นายกองจึงตัดสินใจส่งทหารเข้าไปอีก และทหารกองหลังนี้แหละครับ ที่ได้วิ่งออกมาพร้อมกับเสียงตะโกน มอนสตาร์ มอนสุตะก็คือ monster ที่หมายถึงสัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับนายกองทหารญี่ปุ่นได้ยินเข้าก็ไม่สบายใจเขารีบพากองกำลังกลับไปฐานที่มั่นแล้วก็ขนระเบิดจำนวนหนึ่งกลับมาที่ถ้ำนี้เป้าหมายเพื่อการปิดหน้าถ้ำนี้ให้เสร็จสมบูรณ์พอจุดระเบิดถึงได้รู้ความจริงมอนสุตะดังกล่าวมันก็คืองูเหลือมขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางลำตัวใหญ่กว่าประตูบ้านมันกำลังดิ้นไปมาด้วยความเจ็บปวดงูยักษ์ทุรนทุรายออกมาจากปากถ้ำเหล่าทหารญี่ปุ่นก็ระดมยิงเจ้างูอย่างขมักเขม้นจนในที่สุดเจ้างูยักษ์ก็ตายไปแล้วตำนานงูใหญ่กินทหารญี่ปุ่นเรื่องนี้มันก็จบด้วยการที่มันถูกทหารญี่ปุ่นกิน
นะครับ ผมกับพี่จอนเหมือนเจอกับสายสิญจน์ครับผมที่พันธนาการร่างของอะไรบางสิ่งครับ แต่ว่าร่างนั้นเหลือแต่กระดูกครับทุกคน นี่ครับผม เราได้ทำการรวบรวมไว้ครับ เป็นกระดูกจริงๆเลยครับ นี่ครับผมสายสิญจน์ของจริงครับที่เก่ามากครับ เหมือนพันธนาการครับ
ซากฟอสซิลตรงเนี้ยนะฮะมันตรงเนี้ยมันจะเป็นมันจะมีน้ำมันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
นะฮะบริเวณเนี้ยถ้าเราเอาไปสกัดหรืออะไรไปเนี่ย
ฮะ
รับรองได้เลยว่ามีน้ำมันแน่นอนในชิ้นเนี้ย
ครับ
นะฮะ
แต่เนี่ยสายสิญจน์มายังไงครับพี่
แต่อันเนี้ยสายสิญจน์แน่นอนนะฮะถ้าเป็นสัตว์
ฮะ ฮะ
สัตว์จะลงมายังไง
ครับ
มันไม่มีทางที่สัตว์จะลงมาได้ทั้งสัตว์สี่เท้าหรือว่าสัตว์สองเท้าทางมันเล็กมากฮะแล้วถ้าถ้าโครงกระดูกพวกนี้เป็นของสัตว์จริงมันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ครับ
แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแล้วก็นี่มันไม่ใช่อายุแค่สี่สิบห้าสิบปีนะครับโครงกระดูกพวกนี้มันนานมากจนผมไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่ากระดูกพวกเศษกระดูกเหล่านี้มันมีอายุขนาดไหนแต่สังเกตได้จากที่มันมียังมีเยื่อเยื่อกระดูกอยู่ข้างในนะฮะ
ครับ
พวกนี้มันจะเป็นฟอสซิลอยู่แล้วนะฮะ
ฮะแต่ขอบอกเลยครับว่าในถ้ำนี้ การเข้าถึงยากสุดๆครับ และยังไม่เคยมีใครลงมาทำการพิสูจน์แล้วก็สำรวจแบบเป็นในเชิงประจักษ์ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้อากาศเริ่มน้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่าก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับผมพร้อมที่จะร่วงหล่นลงมาได้ทุกเมื่อนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายสุดๆครับ
เรียกได้ว่าน่ากลัวมากเลยนะครับทางทีมงาน God Dragon ให้ความเห็นว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับตำนานงูยักษ์ของกาญจนบุรีแน่ๆ
ตามตำนานที่เขาเล่ากันเรื่องงูยักษ์กินคนอย่างเงี้ยครับเขาจะบอกกันว่าเป็นถ้ำที่อยู่แถวๆตรงบริเวณรางรถไฟครับแล้วเขาไปโฟกัสกันตรงที่ถ้ำกระแสครับแต่ว่าถ้ำกระแสนั้นมันเป็นถ้ำทั่วไปมันไม่ได้มีจุดที่แบบว่าจะให้สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หลบซ่อนได้หรือแบบอะไรอย่างนี้เลยครับถ้าเลยถ้ำกระแสไปครับพี่มันก็จะเป็นตรงบริเวณรางรถไฟแล้วก็ตำนานไม้หมอนหนึ่งหมอนหนึ่งชีวิตอย่างเงี้ยครับพี่ไอ้ถ้ำที่ผมไปเนี่ยเป็นถ้ำที่ยังไม่ได้รับการสำรวจเลยครับเป็นถ้ำที่แบบเฉพาะคนในชุมชนตรงนั้นที่เป็นส่วนน้อยจริงๆเลยครับที่เขาจะรู้จักครับพี่แต่ก็ยังไม่เคยมีการได้รับการสำรวจข้างในแบบจริงจังครับผมเพราะว่ามันเป็นเหมือนคาบเกี่ยวกับพื้นที่บุคคลด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับไอ้โพรงตรงรูที่ผมทำเข้าไปอะครับพี่มัน ลึกเป็นเป็นร้อยร้อยเมตรเลยครับผมไม่แน่ใจว่าจะลึกจริงๆได้ถึงกิโลด้วยหรือเปล่าก็ไม่สามารถที่จะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ลงไปได้เลยครับพี่เพราะว่าทางที่มันลงนั้นมันคือทางงูใหญ่เท่านั้นครับต้องลอดพื้นที่เล็กมากครับพี่และแต่ละจุดแต่ละจุดที่ไปที่ไปมันก็จะลึกมากครับ
คุณ God Dragon บอกว่าพบรังงูเหลือมภายในนั้นด้วยนะครับ นอกจากรังงูเหลือมยังพบโครงกระดูกที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นโครงกระดูกของอะไรบ้าง การพบสายสิญจน์มันทำให้คุณ God Dragon เดาว่า ภายในกองซากโครงกระดูกเหล่านี้ อาจจะมีโครงกระดูกของมนุษย์รวมอยู่ด้วย
เมื่อก่อนนะครับเมื่อหลายสิบปีมาแล้วเคยมีการพบศพคนจริงๆเลยครับพี่อ่าน่าจะหลายร่างครับพี่เป็นชิ้นส่วนมีหัวกะโหลกเป็นกระดูกคนเลยครับเขาว่ากันว่านะครับผมเคยมีการแบบเอาซากโครงกระดูกเหล่านั้นนะขึ้นมารอบหนึ่งแล้วครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปขายหรือว่าเอาไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการลักลอบขุดเพราะว่าผมเคยสอบถามชาวบ้านตอนที่ผมไปทำข้อมูลใช่ไหมครับมีชาวบ้านที่จะลองพยายามลงไปแต่เขาก็ลงไปได้แค่ประมาณนึงนะครับผมไม่ได้ลงไปลึกแบบจุดที่ผมลงไปนะครับเขาก็ได้เคยเจอกับเขี้ยวเสือครับเหมือนเขาเอาไปทำเครื่องรางของขลังอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับพอผมลงไปลึกอีกมันจะเป็นกระดูกสัตว์ใหญ่จริงๆเลยครับพี่พวกกระดูกสัตว์โครงสร้างใหญ่มากครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนพวกหมีถ้ำพวกหมูป่าเงี้ยพี่เพราะตัวผมเองก็เจอกระดูกที่คล้ายกับกระดูกมนุษย์ด้วยนะครับผมหลายชิ้นเลยครับเขี้ยวหมูป่าผมก็เจออยู่ในนั้นด้วยเต็มไปหมดกระจัดกระจายตลอดทางเลยครับพอผมคลานลึกลงไปอีกก็จะเจอเศษกระดูกของสัตว์ใหญ่ไอ้ตรงจุดพวกนั้นนะสัตว์ใหญ่ไม่สามารถลงไปได้เลยครับแม้กระทั่งคนครับพี่ <laughs> คนยังลงไปไม่ได้เลยครับพี่ในวัดนอกจากพวกงูเท่านั้นเลยครับมันเป็นโพรงงูจริงๆเลยครับพี่
เนื่องจากคุณ God Dragon ได้สอบถามกับทางชาวบ้านทำให้รู้ว่าบริเวณที่คุณ God Dragon ไปนั้นเป็นสถานที่ที่อันตรายแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีเรื่องเล่าย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพูดถึงชาวบ้านมากมายที่เคยลงไปที่ถ้ำนี้ หลายคนหายสาบสูญไร้ร่องรอย และก็มีเพียงบางคนที่ได้กลับออกมา คุณ God Dragon บอกว่ามันน่าเสียดายที่เรื่องราวเหล่านี้เป็นแค่เรื่องเล่าปากต่อปาก เพราะสมัยนั้นยังไม่มีใครจดบันทึกทำให้เรื่องราวปากต่อปากเหล่านี้ เดินทางต่อไปได้เป็นเพียงแค่คำเตือนหลังจากทางผู้บรรยายได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็เลยขออนุญาตคุณ God Dragon ในการนำภาพและ footage บางส่วน มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องมิติที่หกได้ดูกัน
ลงไปหาพี่จอนก่อนครับ
คุณ God Dragon บอกทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เขาไม่บอกว่าที่นี่อยู่ตรงไหนของกาญจนบุรี เพราะว่าในถ้ำงูแห่งนี้มีความลึกและอันตรายมากมายถึงระดับชีวิตมันไม่ใช่สถานที่ที่คนธรรมดาจะเข้าไปลอง แม้แต่คุณ God Dragon เอง ยังบอกว่าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดกลับมาเหมือนกัน
ตรงในโพรงนั้นนะครับถ้าเราเข้าไปดูกันจริงๆอะครับมันจะไม่มีอะไรเลยครับของจริงมันจะอยู่ตามตอกซอกหินครับที่มันปิดถล่มลงมาครับมันจะมีแบบซอกเล็กซอกน้อยต้องคลานเข้าไปเท่านั้นครับไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปได้พี่ ต้องคานแบบท่าคอมมานโดเข้าไปเลยครับ แล้วพอคานเข้าไปมันจะเป็นโพรงลึกเรื่อยๆครับถ้ำน้อยใหญ่อีกเยอะมากเลยครับผม และไอ้โพรงถ้ำที่ผมเข้าไปอ่ะพี่ มันเป็นจุดที่อันตรายครับ ขนาดผมเองยังเกือบตกเสียชีวิตตายก็บ่อยครับ ผมได้แผลมาเยอะมากครับพี่
ที่สำคัญคือตอนนี้ช่อง YouTube ของคุณ God Dragon ยังตัดต่อ footage ทั้งหมดไม่เสร็จสิ้น ทางมิติที่ หก เองก็ทำได้แค่ลุ้น ว่าคุณ God Dragon จะสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า ก็ขอให้คุณ God Dragon กลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ผมว่านะครับพี่นิวัฒน์งูยักษ์กินคนเนี่ยไม่แน่ใจพี่แต่ว่าถ้าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่หรือว่ารังงูเหลือมอันเนี้ยล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่
ส่วนใครที่สนใจว่าอดีตที่ผ่านมาคุณ God Dragon ไปทำอะไรไว้ที่ไหนบ้าง ก็สามารถไปติดตามที่ช่อง YouTube ของคุณ God Dragon ได้ ชื่อช่องก็คือ God Dragon Ghost Fighter Thailand ใครที่ชอบแนวล่าท้าผีก็สมควรตามไปดู